วันนี้ผมตื่นเต้น แต่ไม่ตกใจนะ แต่ว่ามันขนลุกอะ ผมน่าจะเป็นคนแรกอะมั้งมาถ่ายคลิปวันนี้เนี่ยที่ ในรอบ 30 กว่าปีที่มาอยู่สกลนคร ผมก็เข้ามา เพิ่งเข้ามาโรงแรมนี้ แล้วก็ห้องที่ผมจะต้องเอาไปซื้อลอตเตอรี่แน่ๆคือห้อง 402 ไม่ใช่ห้องเบอร์ 5 นะ เนี่ย โอ้โห
สวัสดีครับ
อ้าวมีองครักษ์พิทักษ์ประตูด้วยนะครับ
สวัสดีครับเชิญครับ
<laughs> ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเข้ามาชมนะครับ ท้าวไซย คำเลาะทีวีครับ
ครับผม
ชื่อพี่อะไรครับ
ผมต้าศักดิ์สิทธิ์ภัทรประกิจครับผม้
โอ
จาก Wisdomative ครับ
อ๋อแบรนด์นี้ทำเกี่ยวกับ สินค้าอะไรครับ
แบรนด์นี้ก็จริงๆทำหลายอย่างครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยต้องการทำในเรื่องของการพัฒนาเรียกว่าสิ่งที่เราทำอะครับเรียกว่าภารกิจสร้างภูมิปัญญาใหม่
อืม
ก็คือตั้งใจที่จะทำให้เห็นว่าภูมิปัญญาไทยของเราเนี่ยมันสามารถสร้างสรรค์สามารถพัฒนาเป็นอะไรได้อีกมากเลยครับเพียงแค่ว่าถ้าเราใส่
อืม
ความสร้างสรรค์เข้าไป
อืมครับ สกลนครมองแล้วเป็นไงครับพอจะเพิ่มเติมอะไรได้อีกเยอะอยู่เนาะ
โอ้ยเยอะมากครับทั้งหมดที่เห็นในห้องนี้ทำที่สกลนคร 100%
หืม สกลนครเฮ้ยผมอยู่นี่ผมยังไม่รู้เลยเดี๋ยวจะช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยครับเอาเป็นชิ้น
ใช่ครับ ก็ เนื่องจากว่าสถานที่เนี้ยครับมันเป็นโรงแรมใช่ไหมครับก็มันเป็นภาพพจน์ของการอยู่อาศัยชั่วครั้งชั่วคราว
อ๋อ อืม
ผมทำห้องนี้ขึ้นมาเพื่อให้เห็นว่ามันสามารถเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ของการอยู่อาศัยให้มีมิติใหม่เข้าไปได้อีกโดยการที่
อืม
เราใช้ องค์ความรู้ใช้ภูมิปัญญาจากคนสกลนครเนี่ยสิ่งที่คนสกลนครสิ่งที่สกลนครทำได้เนี่ยสามารถสร้างสรรค์รูปแบบชีวิตใหม่ๆ
อ
ขึ้นมาได้ผ่านการที่เราเซตห้องนี้เป็นเหมือน
ื ม
mock up room อะครับเป็นห้องตัวอย่างให้เห็นว่า
อืม
มันมีพื้นที่อยู่อาศัยได้ในหลากหลายรูปแบบแล้วก็สามารถ create ได้จากคนสกลนครเอง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแบบ เสื่อผ้าเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆสกลนครทำได้หมดครับ
ออกจากสกลนคร โอ้โหนี่ ผมคนอายอาย <laughs> ผมอยู่ที่นี่ผมยังไม่เห็นอะไรมันสวยงามป่านนี้เลยโอ้ยอยู่บ้านตัวเองแท้ๆเสื้อนี้ติดใจเลยนะเนี่ยโอ้โห อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์จากของในสกลนครใช่ไหมครับ
ทั้งหมดเลยครับตั้งแต่
อื ม
ภูพาน
อือหือ
วานอน ที่ไหนอีกล่ะทั่วละครับ
อืม
ที่ไหน
เชิงดอย
ปากเชิงดอย
กุสุมาลย์
กุสุมาน
โอ้โห
บ้านขาไก่สารพัดครับหัวกาย
โอ้ โอ้
ยังมีห้องนู้นอีกนะครับเชิญครับเชิญเป็นเก้าอี้เดิมของที่โรงแรมนี้
เออไปดูไปดูกัน
แล้วก็เราเอาเปลี่ยนเบาะใหม่ เอากลับมาให้มันมีชีวิตใหม่อีกรอบหนึ่งครับ
อื ม โอ้ ทีแรกผมเห็นนั่งถักอยู่นี่นะถ้าไม่ขยับตัวผมนึกว่าเป็นหุ่นนะเนี่ย <laughs> ผมจะวิ่งไหม <laughs> เออ
ตรงนี้ยังไม่เสร็จค่ะ
ไม่ได้ยังไม่ได้เปิดไฟแต่ว่า
โอ
ก็
้
อาจจะมืดหน่อยนะครับก็จะเป็นงานผ้าทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่สกลนคร
ครับผมได้
ก็ จะเป็นงานมัดหมี่ถ้าเป็นส่วนใหญ่ครับเป็นมัดหมี่คลาม ก็ตั้งแต่ เป็นคลาม polka dot ครับ มัดหมี่ลาย polka dot เป็นวงกลม
อืม อืม
แล้วก็เป็นคำนะครับ love
อืม
แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกคำหนึ่งครับ คือคำว่า take me home ซึ่งจะเหมือนกับคำที่อยู่บนป้ายไฟห้องนู้นครับ
โอ
แล้วก็ชุดนี้จะเป็น
้
ถ้าภาษาผ้าเรียกว่าเป็นมัดหมี่ทางยืนครับ มัดหมี่ทางเครือ
อืม
ในไทยเนี่ยมีคนทำได้น้อยมาก อันนี้ไปทำที่
อืม
บ้านเชิงดอยครับ
โอ้ สวยมากสวยมากฝั่งนี้ก็
อันนี้กางเกงยีนครับ
อ
ผ้าคืลามสกล
ม
เข็นมือ
อืม แค่กระจกนี่ก็น็อกคู่ต่อสู้แล้วนะครับ <laughs> มันผ่านกาลเวลามากี่ไม่ใช่เป็นร้อยปี
ก็ เอาจริงๆโรงแรมนี้เท่มากครับ คือมันยุคสมัยเราเห็นยุคสมัยผ่านเนี่ยแค่ป้ายคำเนี้ยระวังไฟบุหรี่ไหม้ที่นอนเนี่ย
อืม
คือสมัยนี้มันไม่ให้ใครสูบบุหรี่ในที่นอนแล้ว ในห้อง
<laughs>
ในโรงแรมมันก็ไม่ได้แล้วใช่ไหมฮะนี่ยังแบบว่าเตือนไม่ได้เตือนไม่ให้ดูดบุหรี่แต่ว่าเตือนว่าระวัง
โอ้ ดูได้แต่ให้ระวัง
ดูดได้แต่ระวังบนที่นอน
อาจจะมีไฟไหม้มาก่อน <laughs> เออสวยงามสวยงามโอ้ยผมติดใจเสื้อจังเลย อืม คิดถึงคุณแม่จัง คุณแม่ตอนเป็นเด็กคุณแม่ก็มือดำ
ครับ
ย้อมครามย้อมโน่นแล้วก็อธิบายโน่นนี่ไอเราก็เป็นเด็กก็ไม่เข้าใจ
ย้อมคลาม
แกเข็นฝ้ายเราก็ไปดึงเข็นฝ้ายเหล็กในก็คดเออเตี่ยก็ดุเอา <laughs> อันนี้พอมาเห็นสิ่งที่เป็นอดีตเนาะที่ดูเหมือนไม่มีค่าสมัยโน้นนะแต่ว่าพอมาที่นี่แล้วชื่นใจมากเลย
ครับ วันนี้ทุกอย่างมีค่ามีราคาหมดครับที่สกลนคร
อ่า ฝากอะไรให้ท่านผู้ชมที่จะมาชมงาน2-3 วันนี้ครับ
ก็ เรียนเชิญครับผม มาดูได้ครับมาให้ถึงชั้น 4 มาให้ถึงชั้น 5 มาให้ครบทุกๆชั้นครับ เพราะว่าเราได้เห็นว่าสกลนครมีอะไรให้ ไปวิเคราะห์ให้ค้นหาอีกเยอะมากครับ
อืม อืม อืมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ